สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนิดนึงนะ อัปเดตกันนิดนึงนะเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกบอกว่าถ้าน้ำลดลงแล้ว ถ่ายคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดให้ดูหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะก็ น้ำลดระดับลงแล้ว เห็นไหมตอนนี้เข้าทางตาน้ำแล้วนะครับ สวนทุเรียนก็ตอนนี้ สะเด็ดน้ำแล้วอย่างที่ผมบอกทุกท่านนะครับว่า บอกทุกท่านเนาะเนี่ยสะเด็ดน้ำหมดเลย แห้งนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราดูน้ำท่วมตรงเมื่อกี้ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำท่วมนี้ก็ น้ำเริ่มลงแล้วนะครับน้ำเริ่มลงแล้วถ้าฝนไม่มาซ้ำนะ แบบนี้นะครับเห็นไหม ทุกท่านเห็นนะครับว่าการข้อดีของการ ยกร่อง อ่า นี่ นี่นะครับยกร่องแบบนี้ ให้ดูกันแบบนี้ แห้งเรียบร้อยนะครับแห้งเรียบร้อย ก็ พื้นที่ต่ำหรือพื้นที่ปะทะน้ำ ก็นี่คือตัวอย่างครับนี่คือตัวอย่างที่ จากของจริงนะ จากของจริงก็วันนี้ <laughs> ผมอยู่พอดีก็นี่มอเตอร์แขวนอยู่นี่เลยนะครับ มอเตอร์แขวนอยู่นี่เลยนะ ตอนนี้น้ำก็กำลังไหลไปนะครับไหลไป ตรงแปลงสวนทุเรียน ตรงนี้นะตรงนี้นะครับเราอยู่ที่สาขา Headquarter นะครับสำนักงานใหญ่ที่แปลงด้านหลัง แปลงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ เห็นไหมทุกท่านเห็นเนาะตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับ ตรงนี้ก็ยกโคกเห็นไหม ตอนนี้น้ำก็แห้งเรียบร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกถามว่าร่องเท่าไหร่ก็ประมาณสองเมตรความความกว้างนะครับ ความกว้าง ของร่องนะครับประมาณนี้ ผมเดินให้ดูดูนิดนึง อ่าแบบนี้ น้ำเขาก็จะซึมผ่านไปทะลักไป ตรงคลองด้านโน้นนะครับผมพาเดินดูนิดนึงนะตอนนี้น้ำสะเด็ดหมดละ ถือว่า ถือว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับยังไม่มากเท่าไหร่ ปกติเนี่ย ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดเลยเลยนะว่า นี่เลยนะ ผมดูนะ แต่ก่อนมันท่วมมันเข้าจริงมันเข้านี่เลยนะครับความสูงที่น้ำมันขึ้นมานะครับ มันเข้าไปครึ่งต้นเลยเนี่ยประมาณนี้แหละน้ำวิ่งมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของการยกล่องนะครับก็ สังเกตว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราก็จะชอบยกล่องนะยกโคก็มีนะครับยกล่องก็มี รากเขาจะประสานกันเขาจะมัดตัวรวมตัวกันแน่น นี่ครับรากเขาจะรวมตัวกันแน่นนะครับรากเนี่ยเขาลงไปกินน้ำลงได้ว่าไปแล้วแต่นะครับ สมบูรณ์ หาดูตรงนี้นิดนึงด้านด้านด้านท้ายนิดนึงครับ ดูก็นี่นะน้ำยังเชี่ยวอยู่เลยนะแต่น้ำเริ่มลงแล้วน้ำเริ่มลงแล้ว แต่ถือว่าดีนะ ถือว่าดี เพราะว่าผมอยากให้น้ำในดินมันเยอะๆผมอยากให้น้ำในดินมันเยอะๆช่วงหน้าแล้งน้ำจะได้มีใช้เยอะๆนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้ว่ามันก็ มันก็แทรกผ่านปูมเข้าไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น มันเป็นตัว ยู พอดีสังเกตนะครับมันเป็นตัว ยู พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เรียกว่าพื้นที่ต่ำรับน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละน้ำขึ้นมาก็ตูมเข้าสวนเลยนะครับ นี่คือแปลงทุเรียนประมาณอายุเกือบ สิบเจ็ด สิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนประมาณอายุเกือบยี่สิบปีนะประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปีได้แล้วนะครับ ก็ใช้คำว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวกับเรื่องแบบนี้มาบ่อยมาก กับเรื่องแบบนี้มาบ่อยมากนะครับ การออกแบบ ก็ดูพื้นที่หน้างานแล้วก็ออกแบบมัน มันสามารถยืนหยัดได้อย่างนี้มาเกือบยี่สิบปีมันสามารถยืนหยัดแบบนี้ได้เกือบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุเรียน ถ้าคุณทำพื้นที่ให้น้ำสะเด็ดน้ำอย่างนี้นะมันลงแล้วนะ ทำพื้นที่สะเด็ดน้ำ ระยะนี้คือหกคูณหกนะครับ หกคูณหกเนี่ยข้อดีนิดนึงก็เพิ่มมันใกล้กันนิดนึงรากมันก็จะช่วยกันกอดนิดนึงวันที่น้ำมันมาเนี่ยมันก็ช่วยกันกอด ตรงโค้งสังเกตมันโค้งมันก็จะแน่นมากเอ้ย ร่องยาวอย่างเงี้ยมันก็จะแน่นมากเพราะรากมันช่วยกันกอดมันมันใกล้กันพอสมควรนี่คือระยะแคบสุดในการปลูกปกติของทุเรียนนะครับปลูกแบบปกตินะสามารถเก็บเกี่ยวได้ระยะที่หกคูณหกแต่ก็ต้องบอกว่ามันจะเอาซาเล้งเข้านะแต่ข้อดีก็คือ มันช่วยกันกอด เห็นไหมนี่คือของจริงเลยนี่คือของจริง มันอายุของมันมันผจญแบบนี้มาเกือบยี่สิบปีละเกือบยี่สิบปีละและมันก็ยังอยู่มันยังก็ยังโตใหญ่อยู่ยังให้ผลผลิตดีอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่ดู คลิปวิดีโอที่สองนี้ ผมทำคลิปนี้มาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกอยากจะดูว่าตอนน้ำลงเป็นยังไง ทำให้ดูแบบนี้ทำให้ดูแบบนี้นะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี นี่คือ record ของวันนี้ สี่โมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผม แล้วพบกันครับแล้วพบกันแล้วพบกันในคลิปหน้า มีอะไรก็เป็นสาระก็มาฝากให้ดูนะครับอันนี้คือของจริงเลยแหละ เพื่อนสมาชิกบอกว่าเออผมอาจจะเคยพูดอะไรให้ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังตอนมาซื้อหน้าสวนนึกภาพไม่ออกนี่คือของจริง เราเอาประสบการณ์จริงๆมาแชร์ให้กับทุกท่าน และนี่คือคลิปวิดีโอ สวัสดีครับ